เอาละครับพบกันอีกเช่นเคยกับมาการ ถ่ายทอดการ ทำเมนนะฮะเมนสีดอกบวบวัดตโปธารามตำบลบางพระนะอยู่วัดตโปธารามนี่เป็นวัดที่อยู่ใน อ่างเก็บน้ำบางพระเป็นวัดที่ยื่นอยู่ในอ่างเก็บน้ำบางพระนะเพราะว่าสมัยก่อน เขา เวนคืนนะแต่ว่า ให้เงินไม่เพียงพอทางวัดก็เลยไม่ย้ายเขาเลยต้องมาทำเขื่อนล้อมไว้ให้ นะเอาละไปดูพระสนอนะพระสนอกำลัง ทำฝ้าอยู่นะทาสีฝ้าอยู่ด้านบนนะอันนี้อาตมาก็แต่งช่องนะให้เป็น สีขาวมันจะตัดกับสีเหลืองนิดนึงจะสวยนะครับ มีร่มนิดนึงเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะดึงไปดูข้างบน พื้นนี่เดี๋ยวต้องมาเสร็จแล้วต้องมาใช้เครื่องขัดนะ เพราะมันเลอะมาก ข้างบนก็นะยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่อันนี้พระปรีชานะพระปรีชากำลังทาสีต้นเสาเดี๋ยวก็จะค่อยคืบคานขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้เอาแค่เอื้อมถึงก่อนเพราะ ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ท่านพระอาจารย์สำเริง โอ้โห เหมาคนเดียวเลยนะในห้องนี้เขาเหมาคนเดียว <laughs> นะ เขาต้องต่อสู้กับ การ ทาสีฝ้าเพดานที่เป็นห้องที่สูงนะฮะสูงเพราะว่า เป็นเตาเผาด้านนี้เป็นเตาเผาจะใช้สีนี้เลยนะฮะ แต่ทางด้าน ห้องรอบๆก็เป็นสีเหลือง สีดอกบวบเหมือนกัน ครับแล้วต่อไปเดินไปดูข้างนอกนะฮะฝ้าเพดาน ข้างบนคานก็จะเป็นสีเหลืองแก่เหมือนกันนะฮะ คานจะเป็นสีเหลืองแก่แล้วฝ้าก็จะเป็นสีเหลือง เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวช่องพวกนี้นะฮะช่องพวกนี้ อาตมาจะเปลี่ยนเป็นสีขาว สีขาวเงาหมดเลยนะมันจะขึ้นจะสวยเพราะว่าลองทดลองก็ทำไปลองไปนะโยมนะ ช่วงนี้ ก็ ลงมาด้านซ้าย ไม่มีพระทำงานอยู่ฝั่งนี้ ในช่วงบ่าย พอมีนะฮะมี พระพงเทพ กำลังง่วนอยู่กับเอวขันชั้นที่สอง กำลังป้ายสีทาสีแม่พูดผิด <laughs> กำลังทาสี เอวขันชั้นสอง สีแน่นตึกนะฮะสวยงาม เดี๋ยวก็มาตัดด้วยสีเข้มเอา นะแล้วก็ ไปดู กันไปเรื่อยๆนะฮะ ความงาม ของ โบสถ์สีดอกบัวเอ้ยไม่ใช่โบสถ์พูดเป็นโบสถ์อยู่เรื่อยเลย เมนสีดอกบวบนะฮะ นั่นพระ สนอ มีสุนัขมาให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะฮะ <laughs> นู่นครับยมแว่น ตอนนี้มีฆราวาสอยู่ท่านเดียวนะเพราะว่าทางพวกรถแห่เขาไป วิ่งงานสทกันหมด นะยมแว่น ไม่ยอมให้อาตมาขึ้นหลังคานะกลัวอาตมาตกเพราะน้ำหนักน้อย <laughs> อาตมาน้ำหนักแค่85 กิโลเองไม่ยอมให้ขึ้นไม้ไผ่ ดูถูกกันชัดๆนะฮะ เอาละครับ เดินรอบไปดูทางหลังเมนกันบ้าง ว่าคืบหน้าไปถึงไหน นะ คืบหน้าพอสมควร มีรถมาจอด เพื่อจะ ขึ้นไปนั่งกินลมชมวิวบนเขื่อนนะบ้างก็ไปตกปลาบ้างรถบนเขื่อนจอดหลายคันเลยนะ เพราะมีชาวบ้านเขาก็มาอาศัย มาหากินอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะ วัดเรามีที่กว้างขวาง ประมาณ น่าจะ15 ไร่นะฮะ นี่ครับ โบสถ์ สีขาวๆบนยอดนนเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีแดงหมดนะฮะ เพราะว่าท่านอาจารย์เขาอยากได้สีแดงเขาว่างั้น ก็ต้องตามใจเขานะฮะ เขาเป็นผู้นำต้องตามใจเขาหน่อย เอาละมาดูด้านหน้าเมนกันนะครับเรากวาดไปดูทางด้านดูนะมองไกลๆจะเป็นโรงเรียนวัดโพธาราม โรงเรียนที่อาตมาเรียนมาตั้งแต่ อายุ7 ขวบ ทางวัดตรงกุฏิพระหอระฆัง อะไรก็อยู่ทางด้านโน้นนะฮะ กลับมาที่ นะตัวเมน จะเห็นว่าสวยงามเลยทีเดียวเหลืองอลามนะข้างบนยอด ทางด้านบนเนี่ยเป็น สีทองนะฮะสีทองหมดเลย มันก็จะ คล้ายๆกับด้านล่างซึ่งเป็นสีดอกบวบ นะเดี๋ยวเสาเสาด้านหน้าก็จะ ตัดเป็นสีเหลืองเข้ม เหลืองเข้มแบบที่ฐานด้านล่างนะฮะ ก็ดูเดี๋ยวเสร็จจากนั้นก็จะ โยมขาวบริษัทเกิกชัย เขาบริจาคสีมาเดี๋ยวเราเห็นว่าจะเอา ช่างมาทาให้ด้วยนะฮะทาสีศาลา ธรรมสังเวชด้วยนะพร้อมทั้งปูกระเบื้องพื้น บริจาคทั้งหมดนะฮะนิยมขาวเขาเหมาบริจาคคนเดียวเลย นะก็ได้รับทางหมู่บ้านเขาให้กระเบื้องมาเขาบอกว่าจะมาทำบุญเขาเลยให้กระเบื้องมานะก็นี่รถยมแว่น มาประจำอยู่ที่วัดนะฮะ พระปรีชาของเราก็ ทาสีเดินเก็บสีเรื่อยๆนะเดี๋ยวบ่ายสองวันนี้ก็คงจะต้องหยุด สักหนึ่งวันไป ทำธุระนะฮะฌาปนกิจศพโยมซึ่งเป็นผู้ อุปการะวัดตะโปมาโดยตลอดโยมวิจิตตาขำเจริญนะฮะท่าน เสียชีวิตด้วยวัย60 ปีพอดี59 กว่าๆเกือบยังไม่60 ปีนะเดือนหน้า60 ปี ครบวันที่25 มีนาจะครบ60 ปีก็มายังไม่ทันถึง59ซะก่อน ไปซะก่อนฮะด้วยโรค มะเร็งนะครับก็ต้องขอไว้อาลัยกับคุณโยมวิจิตตาซึ่ง จะประชุมเพลิงวันนี้นะที่วัดเขาชีเดี๋ยวทางพระก็จะทำงานกันแค่บ่าย 2 โมง นะแล้วก็จะ เดินทางไปที่วัดเขาชีนะฮะไปทำการฌาปนกิจศพของคุณโยมวิจิตตาขำเจริญนะซึ่งเป็นผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูวัดมาโดยตลอดนะบ้านเขาอยู่ใกล้ๆวัดเขาชีแต่เขาส่วนตัวเขาเกิดที่นี่นะก็เลย มาทำบุญที่นี่อยู่ตลอด เอาละครับก็คงจะต้องจากลาไปด้วย ภาพของโยมแว่นนะฮะซึ่งอยู่บนหลังคา นะตัวเขาเล็ก42 กิโลเองเล็กกว่าอาตมาครึ่งหนึ่งพอดี <laughs> เบากว่าอาตมาครึ่งหนึ่งเขาเลย พวกลิงลมนะฮะ <laughs> ขึ้นสูงได้ เอาละขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะฮะกับเมรุสีดอกบวบของวัดตโปธารามครับ เจริญพร